ในทองคำต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะถึงแม้ว่าจะมีการอ่อนตัวลงมาในช่วงต้นนะคะมีการลงไปเทสระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ในระหว่างการซื้อขายของวันจันทร์นะคะแต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าทองคำมีการฟื้นตัวค่อนข้างแข็งแกร่งค่ะส่วนหนึ่งคือแรงซื้อทางเทคนิคเพราะว่าทองคำลงมาจนแตะภาวะ oversold หรือว่าขายมากเกินไปนะคะอีกส่วนหนึ่งคือนักลงทุนในตลาดที่มีการเปิดสถานะขายเอาไว้ก็มีการซื้อคืนเพื่อทำกำไรบางส่วนเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบสามเดือนครึ่งในช่วงวันจันทร์ก็คือแรงซื้อทางเทคนิคนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะมาจากปัจจัยพื้นฐานนะคะช่วงวันจันทร์ปลายตลาดรวมถึงวันอังคารเราจะเห็นตัวดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่าค่อนข้างชัดเจนค่ะดอลลาร์สหรัฐนะคะถูกขายทำกำไรออกมาอีกส่วนหนึ่งคือนักลงทุนค่ะเริ่มกลับมาเปิดรับความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งด้วยการเข้าซื้อหุ้นนะคะแล้วก็มีแรงขายดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเพิ่มเติมค่ะนอกจากนี้ค่ะเมื่อวานนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ออกมาดีเกินคาดนะคะอย่างเช่นตัวเลขยอดค้าปลีกพื้นฐานตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมค่ะตัวเลขพวกนี้เองก็เลยทำให้ดอลลาร์สหรัฐนะคะมีการอ่อนค่าลงมานะคะแล้วก็หนุนให้ทองคำฟื้นตัวขึ้นค่ะแต่จะเห็นได้ว่าทองคำเองยังฟื้นในกรอบจำกัดนะคะการฟื้นตัวขึ้นของทองคำยังติดกรอบ downtrend อยู่พูดง่ายๆว่าทองคำยังอยู่ในทิศทางขาลงนะคะรวมถึงเมื่อวานนี้ทองคำพยายามที่จะดีดตัวขึ้นทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ค่ะแต่จะเห็นได้ว่าทองคำไม่สามารถทะลุผ่านแนวดังกล่าวไปได้นะคะจึงมีแรงขายสลับเข้ามาค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะนอกจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะออกมาดีเกินคาดแล้วนะคะปัจจัยที่กลับมากดดันให้ทองคำร่วงจากไฮเมื่อคืนนี้จะเป็นถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาเวล ประธานเฟดค่ะเมื่อวานนี้คุณพาเวลมีการออกมาแถลงนะคะในการประชุมของ Wall Street Journal ค่ะซึ่งคุณพาเวลส่งสัญญาณชัดเจนนะคะว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปจนกว่าอัตราเงินเฟ้อจะปรับตัวลดลงนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้อยแถลงคุณพาเวลนะคะเป็นการย้ำจุดยืนว่าเฟดมุ่งมั่นที่จะลดเงินเฟ้อนะคะถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวลดลงถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจจากการขึ้นดอกเบี้ยแบบ aggressive ของเฟดก็ตามนะคะแนวทางเหล่านี้ค่ะ มุมมองเหล่านี้ที่คุณที่ตลาดมองว่าคุณพาเวลจะยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สอง ปี อายุ สิบ ปีของสหรัฐมีการดีดตัวขึ้น แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้ทองคำอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงมาเคลื่อนไหวราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ณ ขณะนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าทองคำนะคะ ฟื้นตัวขึ้นก็จริง แต่ก็ยังฟื้นตัวขึ้นในกรอบจำกัด ดังนั้นนักลงทุนที่มีสถานะซื้อนะคะ แนะนำว่าดีดตัวขึ้นมา ถ้าหากทองคำไม่สามารถทะลุผ่านไฮเดิมเมื่อวานนี้ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก แนะนำขายทำกำไรออกไปนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ พอทองคำมีการอ่อนตัวลงมานะคะ จุดเข้าซื้อแนะนำว่ารอดู low เดิมของเขานะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก และตั้ง stop loss เอาไว้สำหรับคนเข้าซื้อ ถ้าหากทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แนะนำชะลอการเข้าซื้อหรือ stop loss ออกไปนะคะ เพื่อรอดูการตั้งฐานของราคา อีกส่วนหนึ่งคือทองคำค่ะ เนื่องจากเขายังอยู่ใน downtrend นะคะ ยังเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกระยะ ดังนั้นการเข้าซื้อควรจะเป็นการเล่นสั้นเท่านั้นนะคะ เน้นทำกำไรจากการดีดตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารประกอบการลงทุนอย่างใกล้ชิดค่ะ อย่างวันนี้เองนะคะ ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขในภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐ อย่างตัวการขออนุญาตก่อสร้าง แล้วก็ตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวของดอลลาร์ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นปัจจัยประกอบกลยุทธ์การลงทุนทองคำค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ เป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะ หรือถ้าใครนะคะสนใจลงทุนในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ เพราะว่าเรามีความร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group นะคะเรียกได้ว่าสามารถที่จะให้นักลงทุนไทยค่ะ ไปเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศในตลาดโคเมกได้ค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ